สวัสดีครับผมนะครับ วันนี้เดี๋ยวพามารีวิวและทดสอบนะครับ ตัวนี้เป็นรถบังคับ WLtoys นะครับ เป็นรหัสรุ่น รหัสรุ่นจะเป็น เอ่อ number หนึ่งสองสี่ศูนย์หนึ่งเจ็ดนะครับผม ตัวนี้จะเป็นตัว buggy scale หนึ่งต่อสิบสองนะครับ มอเตอร์ brushless นะครับ ไปมีโช้คอัพนะครับ เป็นโช้คน้ำมันอลูมิเนียมนะครับ ตัวนี้เป็นงานแบบแบบสวยอะนะครับ งานดีเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูในกล่องกันนะครับ ตัวนี้ก็จะมีตัวบล็อกถอดล้อ มีไขควง มีสายชาร์จนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสปอยเลอร์หลัง อันนี้ก็จะเป็นแบตเตอรี่นะครับ แบตที่ให้มาเป็น เจ็ดจุดสี่ โวลต์นะครับ สองเซลล์ สองพันสองร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ตัวรถจะบรรจุอยู่ในกล่องแบบนี้นะครับนี่นะครับ เป็นช่วงล่างปีกนกอิสระนะครับ ทั้งหน้าและหลังนะครับผม สวยงาม ชุดเฟืองขับด้านในก็จะเป็นเหล็ก เพลาเหล็กนะครับ กระดูกหมาพวกนี้เป็นเหล็กหมดเลยนะครับ โช้คเป็นโช้คน้ำมันอลูมิเนียมนะครับ soft soft นุ่มๆ พวกบูทอะไรต่างๆ เป็นอลูมิเนียมแข็งแรงนะครับผม มาดูรีโมทคอนโทรลครับ อันนี้เป็นรีโมทคอนโทรลแกะออกมาดูโอเคครับ รีโมทก็เป็นตัวนี้นะครับ เป็น เอ็ม สี่ อาร์ รหัส เอ็ม สี่ อาร์ ใช้ถ่าน เป็น สาม เอ นะครับ สี่ก้อน ตัวนี้ผมใส่ไปแล้วนะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวมาดูในตัวรถนะครับ นี่นะครับผม เป็นระบบมอเตอร์ brushless นะครับ แล้วก็มี servo เลี้ยว เลี้ยวตามเป็น servo นะครับ นี่นะครับ เป็นมอเตอร์ brushless นะครับ speed control อี เอส ซี มี พัดลมระบายความร้อนด้วยนะครับผม แล้วก็ receiver แยกนะครับ ตัวนี้วิทยุเนี่ยกับ receiver เนี่ย แยกนะครับ ตัวนี้สามารถเอาไปลงวิทยุตัวอื่นได้ นะครับ ถ้ามีวิทยุที่แบบว่า ราคาแพงๆหน่อยก็มาเซตเล่นได้นะครับ โดยการใช้ receive มาเสียบเข้า ชุดไฟเดิมของรถนะครับ ใช้ได้เลยนะครับ เวลา control มันจะได้แม่นยำขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้แบตเตอรี่นะครับ ก็จะต้องใส่ ตรงนี้ดึงสายรัดออก นี่นะครับ อาจจะอยู่ ในช่องเขาพอดี จากนั้นก็ดึงสายรัด มาแล้วก็รัด นะครับโอเค แล้วเล่นก็เสียบปลั๊ก ทีนี้ก็จะต้องมาเสียบสปอยเลอร์ นะครับ จะมีสปอยเลอร์หลังตรงนี้ อืม ผมขอไม่ใส่ได้ไหม ไม่ใส่แล้วกันเนาะ เป็นการแค่ test รีวิวเฉยๆ ไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้ โอเค เดี๋ยวเรา เสียบปลั๊กก่อนนะครับ ปึ๊บ อ่า จะมีสวิตช์ตรงนี้ นะครับ อะไรไปติดพัดลมมันนะ เข้าหรือเปล่า เหมือนมันทำกรอบพัดลมมันเล็กไปนะครับ แล้วพัดลมมันถูกับขอบ เบาลงแล้ว โอเค ขั้นตอนการเล่นนะครับ เปิดรีโมทคอนโทรล ปึ๊บ ไฟจะกระพริบแบบนี้ แล้วก็ติดค้าง จากนั้นเปิด โอเค ลองเล่นดู โอ้แรง ดูดูล้อยางนะมันจะบวมออก ความเร็วตัวเนี้ยหน้ากล่องนะครับเคลมไว้ เจ็ดสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เนี่ย นะครับเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อ เดี๋ยวใส่ body ทางไหนเนาะ มันจะเปลืองแบตก็เพราะพัดลมระบายความร้อนนี่แหละ อ่ะลองดูแล้วกันนะครับ เราปรับทิมตัวนี้ ทิมกินซ้ายกินขวาเนี่ยได้ วิ่งไปก่อนแต่มันไม่ตรงก็ปรับหน่อย ตรงแล้ว โอ้ลื่นเลย แรงมาก เอาไม่อยู่กดปุ๊บ ลื่นเลยอ่ะ ติด เลยเลยสนาม ไปโดนกับไอ้ตะข่ายกั้นรั้วเขา นะติดตะข่ายแก ถ้าเป็นทางฝุ่นนะครับจะวิ่งได้ดีกว่านี้ นะครับ เพราะว่าดอกยางมันเป็นยางทางฝุ่นมันไม่ใช่ยาง ทางเรียบ กระจุยกระจาย โอเค มันคงวิ่งได้เร็วกว่านี้เป็นไปไม่ได้แล้ว มันลื่นนะครับผม ก็สำหรับใครชื่นชอบตัวนี้นะครับ WLtoys หนึ่งสองสี่ศูนย์หนึ่งเจ็ด มอเตอร์ Brushless นะครับ ติดต่อสอบถามที่ ไลน์ดีและเบอร์โทรที่ผมลงไว้เลยนะครับผม พัดลมนี่ก็ดังดีจริงๆเลย โอเคครับผม สวัสดีครับ